หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกับเสตอสในประเด็นเรื่องไทยกัมพูชานะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามมันก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่ตั้งข้อสังเกตว่าเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายเดือนมากพี่สำราญ
ครับ
มันเหมือนพายเรือวนในอ่างไหมเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย มันจะจบยังไงจะจบได้ไหม
นะฮะเอากันให้สุดติ่งกระดิ่งขแมเลยถ้างั้นนะ
เราจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะกับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและท่านยังเป็นอาจารย์ประจำสาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับ
ก่อนไปเรื่องสถานการณ์ภาพรวมหรือทะลุทะลวงเจาะในบางประเด็นนี่ ทีมงานก็ขออยากทราบมุมมองอาจารย์ก่อน กระทรวงกลาโหมเขมรเนี่ยเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัว 18 เชลยศึก ตอนนี้ก็ทำเพจแถลงข่าวกันคลึกโครมน้องหมิว
ค่ะ
อยู่มาแล้วกี่วันโอ้โหทำไมไทยโหดเหี้ยมอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์ดุลยภาคมีมุมมองยังไงครับ
ผมก็คิดว่าเป็นความต้องการของทางฮุนเซนฮุนมาเนตนะครับที่ต้องการใช้ประเด็นนี้ในการดิสเครดิตประเทศไทย
อ๋อ
ว่าเราทารุณกรรมต่อเชลยศึกหรือว่าไม่ได้ให้หลักประกันอะไรต่างๆเกี่ยวกับความปลอดภัยของเชลยศึกนะครับก็เป็นสงครามข้อมูลข่าวสารโฆษณาชวนเชื่อผสมกับการกดดันให้ไทยปล่อย 18 ทหารเขมรเนี่ยออกมาโดยเร็วนะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมากเพราะว่าเราดูแลตามหลักมนุษยธรรมตามหลักสากลตามกฎเชลยศึกนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งเราก็สามารถจะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ผู้สังเกตการอื่นๆเข้ามาดูสภาพความเป็นอยู่ของเชลยศึกเหล่านั้นซึ่งเคยทำกันมาแล้วนะครับซึ่งก็ได้รับ feedback ที่ดีและจริงๆแล้วเงื่อนไขของไทยก็คือก็จะปล่อยต่อเมื่อกัมพูชาคุยรู้เรื่องนะครับหรือว่ากัมพูชาปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่ทำกันไว้อย่างเคร่งครัดทีนี้ถ้าเขาไม่ทำเราไม่ปล่อยมันก็เป็นสิทธิธรรมของเรานะครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่กังวลอะไรมากนักกับกรณีนี้นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้า ทหารเขมร18 คนเนี่ยถูกส่งกลับไปที่นู่นเนี่ย ทหารก็คงจะคิดนะครับทหารเขมรคงจะคิดว่าเขาจะปลอดภัยหรือเปล่าด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการนำความลับไปให้กับสยามใช่ไหมครับหรือว่า
อืม
เขาอาจจะสอบเค้นอีกทีนึงนะทหารเขมรเนี่ยสอบเค้นพวก18 คนอีกทีนึงถ้าเราส่งกลับซึ่งทหารกลุ่มนี้อาจจะคิดว่าไม่ปลอดภัยอยู่เมืองไทยไปพังๆก่อนน่าจะดีกว่าไหมก็อยู่ที่เจตจำนงของ18
ครับ
คนนั้นด้วยนะครับ
อาจารย์ดุลยภาคบอกว่าจนกว่าเขมรจะคุยกับไทยรู้เรื่องเนี่ยนะ ผมว่าสงสัยนี่ทหารเหล่านี้ไม่ได้กลับนะเพราะไม่มีวันที่จะคุยรู้เรื่องดูอาการแล้วเนี่ย
คงจะไม่ได้
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์
คงจะได้กลับยากครับคงจะได้กลับยากครับ
ชาติหน้าจะได้กลับป่ะ
คือแปลว่าอาจารย์มองว่าเรื่องไทยกัมพูชามันไม่น่าจะจบในเดือน2เดือนนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ผมคิดว่าจบยากนะครับก็ การที่จะบอกว่ากัมพูชาคุยรู้เรื่องหรือปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงยังไงมันก็ต้องมีกรอบคำนิยามพอสมควร
อืม
แต่ว่าแม้กระทั่ง common sense พื้นฐานของคนที่มีจริยธรรมทั่วไปเนี่ยกัมพูชาก็สอบไม่ผ่านแล้ว นะครับดังนั้นก็มันของแบบนี้มันที่พฤติกรรมของกัมพูชาเขาต้องปฏิบัติเองถ้าเขาไม่ปฏิบัติเองเนี่ยเราก็จะต้องเก็บเชลยศึกไว้หรือว่าเก็บเงื่อนไขต่างๆที่สำคัญเอาไว้เพื่อคงสภาพในการต่อรองหรือกดพฤติกรรมกัมพูชาต่อไปนะครับ
ครับเขาก็อ้างโอ้อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่3ว่าด้วยการปฏิบัติต่อเชลยศึก2492โน่นนี่นั่นอันนี้เขาก็อ้างไปตาม อะไรตาม สภาพนะอาจารย์นะ ประมาณนั้น
ครับเขาก็อ้างไปตามสภาพครับ คืออย่าว่าแต่เชลยศึกอะไรเลยแม้แต่ทหารของเขาเองอ่ะเขายังไม่เก็บศพเลย นะครับ <laughs> ซึ่งมันก็ขัดฝืนกับ นะครับสภาพแวดล้อมภายในประเทศเขาหลักการมนุษยธรรมพื้นฐานอะไรมันขัดหมดอยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ยขนาด18คนเนี่ยเราก็ยังดูแลตามมาตรฐานสากล
อืม ครับ
เราบริสุทธิ์ใจก็ยืนหยัดต่อไปแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็น อำนาจต่อรองนะครับกับกัมพูชาสืบต่อไปนะครับ
อ้าวทีนี้โจทย์ใหญ่ที่น้องหมิวว่าก็คือว่าเนี่ยเราจะพายเรือกันในวนในอ่าง
อืม
อีกยาวแค่ไหนนานแค่ไหนในสงครามในการศึกเที่ยวนี้อาจารย์ดุลยภาคประเมินแบบเนื้อๆเน้นๆยังไงสงครามไทยกัมพูชาณ บัดนาวคือบัดนี้
คือว่าผมว่ามันเป็นสงครามไฮบริดนะครับสงครามลูกผสมมีการรบกันหลากหลายมิติมากๆมันจบยากครับคือต่อให้จะมีเหตุการณ์พลิกผันในลักษณะที่รัฐบาลอนุทินกับฮุนมาเนตจะมาเจรจาหรือพูดคุยกันได้บ้างอ่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้บริบทความขัดแย้งในหลายๆมิติมันยังคงอยู่แล้วมันยังรุนแรงสืบต่อไปมันล้าวลึกมากๆนะครับ คือผมมีตัวอย่างนะครับที่สำราญคุณหมิวว่าผมไปดูทีวีเขมรแล้ว มีข่าวอึกกระทึกคึกโครมเลยรัฐบาลก็โปรโมทเป็นเด็กเขมรระดับประถมศึกษา
อืม
เขาผลิตโมเดลไอ้จรวด BM21 ของเขาเป็นรถยิงขนาดเล็กจิ๋วๆนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ทดลองยิงไปแล้วเขาก็พูด Thailand Thailand อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าทั้งรัฐและสังคมเขมรยินดีที่จะปลูกฝังความเกลียดชังนะครับไปสู่ระดับเยาวชนเขมรเลยเป็นเด็กเล็กๆระดับประถม นะครับดังนั้นผมก็คิดว่าถ้ามีการกล่อมเกลามีการเชียร์กัน ในลักษณะที่เป็นอคติกันแบบนี้ทั้งที่ก็รู้กันดีว่าไอ้จรวดเนี่ยทำร้ายประชาชนคนไทยผู้บริสุทธิ์แล้วไม่แยกเป้าหมายระหว่างทหารกับพลเรือนแต่เด็กของเขายังชื่นชมและยังได้รับการยกย่องนะครับดังนั้นผมคิดว่าเนี่ยเป็นอันตรายร้ายแรงเลยของเมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งที่เขมรได้ปลูกถ่ายลงไปในเยาวชนรุ่นเล็กๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผมว่ามันไม่จบมันยังมีความขัดแย้งอีกระยะยาวอีกหลายมิติเลยนะครับ
อืม อืม อีกหลายทศวรรษอาจารย์ใช้คำอย่างนี้ได้ไหมดูแล้วเนี่ย
ก็อย่างนั้นได้เลยครับพี่แล้วแต่ว่าอยากจะให้กำลังใจทางสื่อไทยนิดนึงนะครับ
อ่า
เพราะว่า นานาชาติเวลาเขามาอ่านข่าวความขัดแย้งไทยกัมพูชาเขาก็จะหาสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อ
อันนี้ผมไปเช็คดูในเขมรเขาก็จะมีพนมเปญโพสต์จากคแมไทม์
ใช่สองฉบับ
ซึ่งลงบทความวิชาการเป็นภาษาอังกฤษในการโจมตีประเทศไทยถี่และเยอะมากล่าสุดก็มีนักวิชาการเขมรมาต่อว่าท่านศรียศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับ
อืมอืม
ในเรื่องที่ท่านว่ากัมพูชามาอพยพอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็แก้ต่างโดยใช้ภาษาอังกฤษ ในเว็บหนังสือพิมพ์คแมไทม์เว็บคแมไทม์แต่ถ้าเราไปดูของไทยอย่างเช่นบางกอกโพสต์หรือเนชั่นนะ ผมคิดว่าเราไม่เห็นสัดส่วนของ แพลตฟอร์มในการกล่าวหากัมพูชาว่าละเมิดอนุสัญญานู่นนี่อะไรเนี่ยมันยังไม่มี ในลักษณะที่เป็นสัดส่วนมากพอที่จะไปเทียบกับฝั่งนู้นได้คำถามก็คือว่าไอ้สงครามข้อมูลข่าวสารทางนู้นเนี่ยในสื่อภาษาอังกฤษเขาก็ยังเล่นกับประเทศไทยโจมตีประเทศไทยต่อเนื่องแต่เราเนี่ยไม่มีการตอบโต้สัดส่วนที่มันได้สูตรจากทางนู้นนะครับผมก็คิดว่าถ้าอัปเกรดตรงนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็น่าจะช่วยได้นะครับ
ครับ อืม ครับ ทีนี้สงครามทางกายภาพที่เป็น Armed Force จริงๆนี่ อาจารย์ดุลยภาคคิดว่าเป็นไงการสู้รบมันแนวโน้มจะเกิดขึ้นไหมจะปะทุกันอีกสักรอบไหมดูสถานการณ์โดยรวมแล้วนี่
ผมคิดว่ากัมพูชาเขาใช้ยุทธวิธีการรบสองแบบนะครับ
อืม
หนึ่งก็คือรบแบบจัดฉาก
ค่ะ
นั่นก็คือว่าเอ้ยพยายามยั่วยุฝั่งเราตั้งกล้องตั้งอะไรให้พร้อมในช่วงที่สัมพันธ์กับที่ผู้แทนกัมพูชาจะขึ้นในเวทีสหประชาชาตินะครับ
ค่ะ
ถ้าไปยั่วยุแล้วไทยยิงกลับมาเขาก็จะแปลงสารเป็นไทยเนี่ยรังแกเขาแล้วก็เข้าไปในเวทีระดับโลกเลยเขาลองมาแล้วว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ดันล้มเหลว
อืม
นะครับดังนั้นไอ้การรบของเขาเนี่ยมันเป็นการรบผสมจัดฉากมากกว่า
ครับ
แต่ถ้าถามว่าจะมีรบแบบเป็นจริงเป็นจังแบบดุเดือดไหมก็อาจจะต้องระวังไว้ในบางยุทธภูมินะครับเช่นปราสาทตาเมืองธมกับภูมะเขือเราเป็นฝ่ายยึดเข้ามาได้ขับไล่เขาได้แต่ในปัจจุบันและอนาคตเราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับเราจะไม่ใช่ฝ่ายเข้าตีดังนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าสบช่องสบโอกาสถ้าเขาโถมกำลังรถถังทหารราบอย่างพอเพียงแล้วไทยเผลอเนี่ยเขาก็อาจจะช่วงชิงพื้นที่ได้ก็ขอให้อย่าประมาทนะครับ
อืม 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 อืมอืมฮะ มีข่าวนักวิชาการ ผู้สังเกตการณ์บางฝ่ายปล่อยข่าวไม่ใช่ปล่อยข่าวเขาเชื่อว่า อาจจะมีนักรบรับจ้างในกัมพูชาเนี่ยอาจารย์ดุลยภาคเชื่อไหม
ผมว่ามัน นักรบรับจ้างมันมีได้ทุกๆยุทธภูมิทั่วโลกนะครับ
อ่า
ก็สั่งซื้อจัดจ้างมามันเป็นอย่างนี้ทุกๆสมรภูมิรบในโลกนะครับ ดังนั้นในการยุทธระหว่างไทยกับกัมพูชานักรบรับจ้างก็คงจะมีแต่ผมว่าอาจจะมาด้วยงบประมาณส่วนตัวของฮุนเซนผสมแทรกซึมมากับ BHQ อะไรอย่างนี้บ้างแต่ว่าไม่ใช่เป็นกำลังพลที่มีจำนวนมากมายนะครับถึงขนาดเปลี่ยนดุลการรบระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้น
อืม
แต่ว่าไอการยุทธในลักษณะที่ใช้กองกำลังทหารบ้านกองกำลังเขมรแดงนะครับเข้าไปตายแทนกำลังรบหลักของเขาเนี่ยเขาก็เคยปฏิบัติมาแล้วในการยุทธที่ผ่านมาที่โดนทางกองทัพภาคที่2ถล่มไปก็พบว่าเป็นพวกทหารเขมรแดงก็เสียชีวิตเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแง่มุมที่
ค่ะ
สังเกตได้จากทางโน้นมากกว่าทหารรับจ้างนะครับ
อาจารย์คะที่อาจารย์ประเมินว่าสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาจะออกมาในรูปแบบสงครามไฮบริดแล้วก็คงจะไม่จบง่ายๆเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินนะคะว่าถ้าเกิดว่าไทยยังปิดด่านแบบนี้แล้วเราตรึงเอาไว้แบบนี้เนี่ยกัมพูชาน่าจะดำน้ำได้ไม่อึดเท่ากับเรามันก็น่าจะจบในระยะเวลาไม่นานหรือเปล่าคะ
อืม
ผมว่านานนะครับคืออย่างนี้ครับคุณเหมียวคือผมมองอย่างนี้ผมมองว่าการที่เราปิดด่านมันส่งผลต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาส่งผลต่อผู้ประกอบการกัมพูชาตามแนวชายแดนแต่มันปิดเกมไม่ได้อะครับถ้ายังไม่ทำลายกำลังรบกัมพูชาให้สิ้นสภาพเป็นภัยคุกคาม
ใช่
ก็ผมหมายถึงว่าเราเอาแต่ปิดด่านเฉยๆแต่ว่าเราไม่มีมาตรการทางการอาหารที่จะทุบหรือทำลายกำลังรบกัมพูชาให้หมดสภาพภัยคุกคามเนี่ย
อืม
มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับทหารกัมพูชาก็ยังก่อกวนอยู่แล้วก็มีนะครับงบประมาณจากส่วนกลางที่พนมเปญผันลงมาคือแม้ว่าเศรษฐกิจชายแดนจะกระทบเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังมีเรี่ยวแรงอยู่ในการมาก่อกวนเราได้อยู่นะครับดังนั้นผมก็คิดว่าตราบใดที่เรายังไม่ทำลายกำลังรบกัมพูชาให้สิ้นสภาพมันก็จะปิดด่านไปก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่พอเพียงในการจะทำให้เขายุติพฤติกรรมที่ก้าวร้าวยั่วยุมันจะต้องมีปฏิบัติการทางทหารแต่ว่า ไอ้ปฏิบัติการแบบนั้นมันก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่เราจะตอบโต้ให้ได้สัดส่วนหรือมีความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศซึ่งเราจะคิดเยอะกว่าเขาเราระมัดระวังมากกว่าเขาตรงนี้ผมถึงบอกว่ามันก็ทำให้สถานการณ์มันยังยืดเยื้อต่อไปเรา ก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นผสมกับตอบโต้ลุกบ้างผสมกันไปนะครับ
ครับ
อ๋อแล้วที่มีข่าวว่าทุนสำรองกัมพูชาน่าจะใช้ได้ไม่เกินเดือนตุลาคมเศรษฐกิจก็กำลังจะพังแบบนี้ไม่จริงเหรอคะอาจารย์
ผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่า เศรษฐกิจกัมพูชามันเป็นเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยมาเฟียผู้มีอิทธิพลแล้วมีการลักลอบขนส่งสินค้าแบบลอดลัด นะครับคือผมจะบอกว่า
อืม
ปิดด่านมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำแต่ มันปิดด่านจริงๆหรือเปล่า มันก็ยังมีการขนส่งสินค้าบริการจากเอกชนบางรายเนี่ยที่ลอดลัดกันไปมานะครับทำให้ธุรกิจของกัมพูชาตามแนวชายแดนเนี่ยมันยังไม่ถูกทลายให้สิ้นซากไปโดยเร็วนะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือฮุนเซนเขาเคยพูดมาแล้วว่า ไทยปิดด่านก็ปิดไป เขมรสามารถอยู่ได้100 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็พูดผิดแต่ส่วนหนึ่งก็พูดถูก
ครับ
ที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าเขาคิดแต่กลุ่มชนชั้นนำกัมพูชาหรือกลุ่มที่เสวยสุขในพนมเปญน่ะ ไทยปิดด่านไปหลายสิบปีเป็นร้อยปีเนี่ยเขาอยู่ได้ถ้าเขาไม่แคร์ประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ติดกับเรา
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเขาจะแคร์ประชาชนกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านของเราโดยเฉพาะคนที่อยู่จังหวัดไพลินพระตะบองนะครับเสมราชศรีโสพลอุดรมีชัยอะไรอย่างเงี้ยคนเหล่านี้จะได้รับผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าลักษณะ การเมืองแบบ เผด็จการอัตตาธิปไตยที่ฮุนเซนคุมอยู่เนี่ยเขาไม่สนใจชีวิตของคนเหล่านี้มากมายเท่าไหร่เขาถึงพูดว่าเป็นร้อยปีเขาอยู่ได้คือพูดจากเอามุมของชนชั้นนำที่พนมเปญเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับอันนี้ก็เลยคิดว่าก็มองได้สองมุมเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็เลยสรุปอย่างนี้ครับคุณหมิวพี่สำราญครับว่าเราปิดด่านเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นข้อดีอยู่แล้วแต่ไม่ใช่เงื่อนไขที่พอเพียงที่จะทำให้หยุดยั้งภัยคุกคามจากกัมพูชาได้เราต้องมีมาตรการทางทหารที่ดีกว่านี้นะครับ
ครับ โอเคครับขอบพระคุณมากอาจารย์ดุลยภาคครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นะคะ
ก็น่าสนใจมุมมองของอาจารย์นะ
ค่ะ
ผมเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่าท่าทีของประเทศไทยเนี่ยน้องหมิวท่านผู้ชมจับตากันวันที่2ตุลาคมนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งประชุมสมช
2 ตุลาใช่ไหมคะโอ้สัปดาห์หน้าแล้ว
ใช่
สัปดาห์นี้ที่จะถึงนี้
ใช่สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ทำไมคะพี่สำราญทำไมต้องจับตา
น่าจะมีมาตรการที่มันเข้มขึ้น
อ๋ออาจจะยกระดับไปมากกว่านี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวรอติดตามว่าเราจะสามารถยกระดับอะไรและกดดันไปยังกัมพูชาให้จบสถานการณ์ที่มันตึงกันมาหลายเดือนแบบนี้ได้หรือไม่นะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ